ก็กราบสวัสดีครับผมทุกท่านนะครับนี่เราอยู่กับ map Jujutsu Shenanigans นะครับทุกคนก็ Jujutsu Shenanigans ก็อัปเดตนะคนก็เป็นอัปเดตตัวของ ทนายคน นี้ทนายเขาก็แจกฟรีนะทุกคน แล้วก็เพิ่มส่วนของสกิล ulti เพิ่มมา2สกิลนะแล้วก็สกิล R นะทุกคน ผมถ้าพร้อมแล้วก็ไปรีวิวกันเลยว่าคน let's go ตัดภาพซะ นี่ไงเป็นแกเลยนะ ต้นส่วนของคิวนะมันก็เพิ่มสกิล3กับสกิล4เข้ามานะคน ต้นต่อไปก็เป็นสกิล3นะ นี่สกิล3ก็เป็นสกิล ระยะใกล้นะ ก็เป็นเหมือนกับสกิล1นะคนก็ต้องโดน3ครั้งถึงจะตายนะ นี่ โอ้แล้วผมลืมบอกอัปเดตที่แล้วก็เป็นอัปเดตแล้วก็คือการเพิ่มการ dash เข้ามานะอ่ะ แล้วก็มุมกล้องเวลาเราหันซ้ายหันขวานะเวลาเราเดินซ้ายเดินขวานะมุมกล้องนะ ก็ dash นะครับคนด้านข้าง แล้วส่วนของสกิล3ถ้าเวลามีคนบล็อกเรามาทำการฆ่าเลยทันทีนะคนก็คือสกิลนี้ก็คือสกิล3เราต้องห้ามบล็อกนะทุกคน นี่นะคนในการ one shot นะคนบอกแล้วว่าโคตรโกง อันนั้นดูใหม่นะ นี่ โคตรโหด ตอนต่อไป ก็เป็นสกิล4นะคนสกิล4มันเป็นสกิลระยะไกลนะเป็นการปาดาบไปนะคน ก็ประมาณนี้นะคนก็คือมันจะเป็นการปาดาบไป3รอบคนนะ ในการปาดาบไป3รอบนะคนก็คือถ้าโดน3รอบก็คือตายเลยนะ โคตรโหด ต่อไปเป็นสกิล R นี่มันก็เป็นเอฟเฟกต์นะแบบนี้นะครับแล้วก็เป็น passive อมตะครับผมก็คืออมตะเป็นอมตะฮิตเดียวนะ เรามาดูกันนะ นี่มันเป็นการอมตะฮิตเดียวนะ ถ้าเราใช้แล้วมันก็จะหายไปนะทุกคน เอาสำหรับตัวของทนายก็มีแค่นี้คน เพราะว่าเราไปเล่นกันเลยดีกว่าคน let's go แล้วว่าในเซิร์ฟนี่น่าจะมีแต่ทนายคนโอ้โหแล้วทนายเต็มเซิร์ฟเลยนะ นี่ไงนี่ทำอะไรน้อง เฮ้ยชิบหายละ โอ้ย มาดินี่ไงโดนกูลำเลยน้องนี่ไงโดนพี่ลำเลยดิ นี่ไงโดนกูแต่ละ <laughs> โดนกูดีหลังไม่เป็น ไม่รู้แล้วโอ้ย เฮ้ยมึงเห็นพวกข้างหลังไหม เฮ้ยอะไร มานี่มาทำอะไรกูเนี่ย คอมโบอะไรกูเนี่ยฮะ มาเดี๋ยวไปเดี๋ยว ไม่เอาหรือไม่เอา เฮ้ย มึงใครอีกเนี่ยฮะฮะฮะ อย่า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 เพิ่ง อะไร <laughs> ตื่อมานี่ เอา นี่โอ้โหแหลกจังวะ โอ้โหกูโดนคนเดียว เฮ้ย โอ้เกมมันดูแหลกจังวะเนี่ย โอ้ เว้ยโหมากเพื่อนเพื่อน นี่ไงนี่ไงลำโอ้ย หยุดขัดได้แล้ว ฉันจะคิวไม่ได้เอ้ย นี่โดนกู มานี่ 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 ตัวเตือ เอาอะไรอะไรจ้าโอ้โห โอ้ยเล่นนานนานมา ได้เล่นหรือทนายอ่ะเนี่ย นี่น้องโดนจี้น้อง โอ้ย บล็อกไม่ได้หรอลืม โอ้โหโปรคอมโบ หุ้ย ตีหมดเลย เออปฏิเสธปฏิเสธเพื่อนปฏิเสธ ปฏิเสธปฏิเสธปฏิเสธ ปฏิเสธอีก เงียบ โอเค โอ้ย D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  A A W A A R ชิบหายละ เออเออกูโดนตาแขนโดนตาแขน เออ เลยมาพอดีเลยวะน้อง มาพอดีเลย มา ราคาดีน้อง ไอ้ต้องกด ขอบคุณครับ ไว้ละไว้ละเดี๋ยวไว้ละ จะใช้ นี่นี่นี่ จุ้งแทง เฮ้ย อ๋อ ผู้โชคดีหนึ่งรายนี่ไง D W D D W A D W W A W โดนพี่ตายไปดิเฮ้ย เชียร์ฆ่าได้แล้วว่ะ ฆ่าได้ด้วย ไปไหนจ๊ะนี่ไงนี่ไงน้องบล็อกทำไมตายดิบล็อกทำไม ทำไมจ๊ะ ทำเลยเอ่ยปุ๊บปุ๊บนี่ กล้าโหดกล้าโหดเฮ้ยเฮ้ยมีคนไปไหน ทำอะไรกัน สวัสดีครับ เบคอนน้อยเบคอนน้อย อะไรจ้าเบคอน เออจะบล็อกเหรอ มันจะบล็อกเหรอฮะฮะฮะเฮ้ย เฮ้ย โทโด โอ้โหมีคนเรียนเลยเนี่ย โอ้โหโอ้โหโดนลำรัวโอ้โห skill อะไรครับเนี่ย อะไรจ๊ะ อะไร โอ้ย เอามันจะตีไม่ได้อะ เอาฮูเล็งตัวนู้นอีกโอ้โหกู เล่นโทโดกันเก่งอย่างวะเนี่ยกูเล่นโทโดไม่เห็นเก่งเลย <laughs> จับถังเฉย โอเค แม่งควรจะดูดีก็ดูดีนะเนี่ย ผมไม่รู้ผมเล็งมันอะ เป็นใครรู้โอ้ หายละ อะไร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  นี่ไงเอา โอ้ โอ้โหโดนเฉย โหโดนอะไรอีกโอ้โหไม่ไหวเลยกู อย่านะ มานี่ มานี่ไอ้หนู ไอ้หนูมานี่ ไอ้หนู ไอ้หนูไปไหนจ้ะ หนูจ๋าจ้ะหนูจ๋าจ้ะ เดินตามหน่อยน้อง บอกได้ครับพี่ บอกได้ครับพี่บอกได้ครับพี่สวัสดีพี่ แต่อะไรเหี้ยโอ้โหแล้วกูโดนบล็อกรัวๆเลยอ่ะ นี่ไงตายยัง ตายละ เฮ้ยเราสารภาพมาซะกูแก ฮ่า เฮ้ย โอเคทันทีไม่หาย จิ้มจิ้มจิ้ม จิ้มเลยมาดีมาดีว่ะวะล่ะเอาวะล่ะ เออ อ้า เขาเลิกกูเขาเลิกกูเขาเลิกกูเออ เอากูสามหายโอ้โดนลบ skill what the fuck นี่ โดนลบ skill เหรอ อย่าลบ skill น้อง <laughs> ผมได้เว้ยนี่นี่เอ้ยไม่โดนเลย ปึ๊บปึ๊บโอ้ยไม่โดนน้อง ไม่ตายได้เลยอ่ะ โอ้ไม่ตาย เดี๋ยวนะ ไม่ต้องมากลัวนะโอ้โหอีกเลยแหละ เยี่ยมาแล้ว เอาดีเอาดีเอาดี <laughs> ไปละเฮีย <laughs> ไปละไปละ เฮียอย่านะไปแล้วซิงซิงเอวิ่งเอเอวิ่งเอ เอวิ่งเอ อึบอึบ <laughs> มาดิเฮียมาดิ กูจุกไว้น้อง นี่ไงน้องมีจุกไว้กิ๊กจกเด็กไหม อย่านะ ไหวละ ไอ้โดนกูเฮียไหวละไอ้เหี้ยเอาดิเอาดิเอาเล็งกูดิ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  เล็งกูดิ เล็งกูดิน้องไปแล้วน้อง เรา skill สองกูอีกเฮีย อะไรอะไรตามพี่มาเลย โดน skill แล้วโดน skill แล้วน้องอย่าทำพี่เลยน้อง นี่นี่เดี๋ยวกระปินปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ running เว้ย running โอ้ มานี่เลยพวกมึงอ่ะ รับสารภาพมาซะ เฮ้ยเอ้ย รอกด skill รอกด skill อ่ะ รอกด C อ่ะ ปุ๊บฮึบนี่เฮ้ยไม่โดนเฮ้ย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 เอาโลโก้ skill what the fuck นี่ครับ โอ้ ไม่โดน เอาแขนหาย จ้าข้างในครับจ้า นี่ไงโดนกูใครรู้โดนกู W A A W D D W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  ตาย เออเสร็จกูน้องนี่นี่นี่ ใครรู้โดนกูอ่ะ โอ้ตีโอ้โหตีมาเลย โอ้ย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 ตีกันเต็มเลยโอ้ กูตาย <laughs> ผมได้ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย